ในยุคที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่สงครามไร้คนขับ โดรนติดอาวุธและอาวุธเหนือเสียงถังเก่าที่เคยเป็นราชาแห่งสนามรบอาจดูเหมือนจะถูกลืม แต่ในปี 2026 รถถังอย่าง M60 และ M48 ยังคงมีบทบาทให้เราเห็นไม่ว่าจะในสนามฝึกสงครามภูมิภาค หรือแม้แต่ในกองทัพที่ยังใช้งานจริง วันนี้ Battle Beasts Thailand จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปดูรถถังในตำนานของอเมริกา M60 และ M48 Patton สองรุ่นที่เป็นเสาหลักของกองทัพสหรัฐอเมริกา ในยุคสงครามเย็นและยังทิ้งร่องรอยไว้จนถึงปัจจุบัน เริ่มกันที่ M48 ก่อนรถถังรุ่นนี้พัฒนาในช่วงต้นของสงครามเย็น เป็นคำตอบของอเมริกาต่อแรงกดดันจากสหภาพโซเวียต หลังจากสงครามเกาหลีเผยให้เห็นข้อจำกัดของรถถังรุ่นก่อนอย่าง M26 Pershing กองทัพจึงต้องการรถถังใหม่ที่คล่องตัว ทนทานและมีอานุภาพการยิงที่มากขึ้น ผลลัพธ์คือ M48 Patton ตั้งชื่อตามนายพลจอร์จ เอส แอร์พอร์ตตันฮีโร่จากสงครามโลกครั้งที่ 2 รถถังรุ่นนี้เริ่มเข้าประจำการในช่วงปี 1950 ติดปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตร และมีรูปร่างป้อมปืนที่โดดเด่นมาก ถึงแม้จะมีปัญหาในช่วงแรกเช่นระบบเชื้อเพลิงและวิสัยทัศน์ตอนกลางคืน แต่เมื่อได้รับการอัปเกรดเป็นรุ่นต่างๆ อย่าง M48A3 และ A5 ก็สามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง M48 ได้พิสูจน์ความสามารถในสนามรบเวียดนาม ใช้งานได้ดีในสภาพป่าดิบและภูมิประเทศที่ยากลำบาก ทั้งในการต่อสู้กับรถถังฝ่ายตรงข้าม และการสนับสนุนทหารราบซึ่งถือว่าเป็นบทบาทหลักในหลายยุทธการ แต่เมื่อเข้าสู่ปลายยุค 1950 M48 ก็เริ่มล้าสมัยเทคโนโลยีของโซเวียต โดยเฉพาะรถถัง T-55 กำลังมาแรง และนั่นเองที่ทำให้ M60 ได้ถือกำเนิดขึ้น ถึงแม้จะไม่ถูกตั้งชื่อว่า แอร์พอร์ตตัน อย่างเป็นทางการ M60 ก็มักถูกนับรวมในตระกูลเดียวกัน รถถังรุ่นนี้พัฒนาต่อจาก M48 และเปิดตัวในปี 1960 จุดเด่นคือการเปลี่ยนมาใช้ปืนขนาด 105 มิลลิเมตร M68 ที่ทรงพลังมากขึ้นใช้เครื่องยนต์ดีเซลแทนน้ำมันเบนซิน ซึ่งช่วยเพิ่มระยะทางการวิ่งและลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ M60 รุ่นยอดนิยมที่สุดคือ M60A1 ซึ่งมาพร้อมป้อมปืนที่ใหญ่ขึ้นและเกราะที่ดีกว่า ต่อมาในรุ่น M60A3 ก็เพิ่มระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ มีเลเซอร์วัดระยะและกล้องอินฟราเรดสำหรับยิงกลางคืน เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับรถถังยุคใหม่เลยทีเดียว แม้จะไม่ได้ปะทะกับรถถังโซเวียตโดยตรงในสนามรบจริง แต่ M60 ก็มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ NATO ในยุโรป โดยเฉพาะในเยอรมนีตะวันตกที่มีการวางกำลัง M60 ไว้หลายพันคันเตรียมพร้อมหากเกิดสงครามกับวอร์ซอแพ็ก นอกจากยุโรป M60 ยังมีบทบาทในตะวันออกกลางโดยเฉพาะในสงครามอ่าวปี 1991 กองทัพซาอุดิอาระเบียและคูเวตใช้ M60A3 ต่อสู้กับ T-55 และ T-72 ของอิรักซึ่งในหลายกรณี M60 สามารถเอาชนะได้แม้จะเก่ากว่า แล้วในปี 2026 รถถังเหล่านี้อยู่ที่ไหน ในสหรัฐอเมริกาทั้ง M48 และ M60 ถูกปลดประจำการจากแนวหน้ามานานแล้ว ส่วนใหญ่กลายเป็นเป้าฝึกยิงหรือถูกนำไปตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์ แต่ในหลายประเทศทั่วโลก M60 ยังคงมีบทบาทบางประเทศใช้งานจริงบางประเทศเก็บไว้ในคลังสำรอง ตัวอย่างเช่นตุรกีพัฒนา M60 เป็นรุ่นซาบราด้วยความช่วยเหลือจากอิสราเอลเสริมเกราะใหม่ติดระบบควบคุมการยิงทันสมัยและเพิ่มเกราะปฏิกิริยาในตะวันออกกลางประเทศอย่างอียิปต์และจอร์แดนก็ยังใช้ M60 อยู่เช่นกันโดยอัปเกรดบางส่วนให้ทันสมัยพอจะรับมือภัยคุกคามใหม่ๆไต้หวันก็เช่นกันพัฒนาระบบดิจิทัลใหม่ให้ M60A3 พร้อมเครื่องยนต์ที่แรงกว่าเดิมเพื่อใช้เป็นกำลังสำรองในสถานการณ์ที่จำเป็น ส่วน M48 นั้นในปี 2026 แทบไม่มีใครใช้งานจริงแล้วส่วนใหญ่เก็บไว้ในคลังสำรองหรือใช้ในการฝึกหรือโชว์ทางประวัติศาสตร์เท่านั้น ในประเทศไทยรถถัง M48 และ M60 ก็เคยเป็นกำลังหลักของกองทัพบกไทยในอดีต M48A3 ถูกส่งมาจากสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ช่วงปลายยุค 60 และต่อมาก็มี M60A1 และ M60A3 ที่ประจำการอยู่หลายสิบปี แม้ปัจจุบันเราจะใช้ VT4 จากจีนเป็นกำลังหลักแต่ M60 ก็ยังมีความหมายทางประวัติศาสตร์ บางคันยังถูกใช้งานในการฝึกหรือพิธีสำคัญ คำถามคือ ทำไมรถถังเหล่านี้ถึงยังไม่หายไป คำตอบคือความง่ายความทนและความยืดหยุ่น M60 เป็นแพลตฟอร์มที่ดัดแปลงได้หลากหลายสำหรับประเทศที่งบประมาณจำกัดหรือยังไม่จำเป็นต้องใช้รถถังยุคใหม่ M60 ก็ยังคงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า แน่นอน M60 ไม่สามารถต่อกรกับอาแบรม ลีโอพาร์ด 2 หรือ T90M ได้ในการรบตัวต่อตัว แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเสมอไปบนสนามรบยุคใหม่รถถังทำหน้าที่หลายอย่างไม่ใช่แค่รบกันตรงๆบางครั้งใช้คุมพื้นที่ในเมืองสนับสนุนทหารราบหรือรักษาความปลอดภัยชายแดน ซึ่ง M60 ก็ยังทำหน้าที่เหล่านั้นได้ดี หากมีการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีเสริม เช่นโดรนหรือระบบสื่อสาร และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ จิตวิญญาณ รถถังเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น ยุคที่โลกถูกแบ่งเป็นสองขั้วและรถถังเหล่านี้ถูกใช้ในทุกมุมของโลก เป็นเครื่องเตือนใจถึงการพัฒนาเทคโนโลยีท่ามกลางภัยคุกคามทางทหารที่รุนแรง ปี 2026 เราไม่ได้มอง M48 หรือ M60 เป็นแค่เศษเหล็กเก่าแต่เป็น นักรบแห่งอดีต ที่ยังคงมีลมหายใจเคยผ่านสมรภูมิที่โหดร้ายที่สุดในโลก และยังคงสอนบทเรียนให้กับกองทัพรุ่นใหม่ ขอบคุณที่รับชม Battle Beasts Thailand หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า คุณอยากให้เราพูดถึงรถถังรุ่นไหนต่อไป